แห่ให้กำลังใจคิตตี้น่าภรรยาของเอส กันตพงศ์และพร้อมข้อความล่าสุด เรียกได้ว่าต้องเป็นกำลังใจให้รัวๆสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่างเอส กันตพงศ์บำรุงรัก เมื่อเกิดเหตุการณ์วูบหมดสติในหัวใจหยุดเต้นและกระทันหันเพราะในระหว่างการทำงานของ ทางช่อง 7 ซึ่งเอส กันตพงศ์นั้นก็อยู่ในโรงพยาบาล จนตอนนี้ก็ยังมีอาการดีขึ้น สักระยะนิดหนึ่งย้ายออกจากห้อง ICU มาพักห้องปกติแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2566 ทางด้านคิตตี้ คริสติน่านั้น ภรรยาสาวของเอส กันตพงศ์ก็ได้โพสต์ภาพกับลูกสาวสุดที่รักที่น้องวาเลนติน่า และก็นั่งเล่นอยู่บนเตียงที่กับคุณพ่อนอนอยู่ พร้อมกับระบุข้อความว่าซึ่งก็ได้แปลได้ว่าเรากำลังจะพยายามอย่างที่สุดและเพื่อคุณทุกวันนะคะ